มาครับเกมนี้เจอเหตุการณ์แปลกๆอีกทีมเนี่ยเหมือนจ้องจะกระทืบผมทั้งเกมเลยคนอื่นไม่พุ่งใส่นะพุ่งใส่แต่ผมเนี่ยรู้สึกคล้ายๆเหมือนโดนกดดันเหมือนกัน อันนี้เทงครับ ไปสะกิดนิดเดียวครับดูเขาวิ่งมา <laughs> โอ้โห จับลากเลย โอ้โหอีดินต่ออีกเรียบร้อยครับงี้ แต่ตะกี้ยังไม่ชัวร์ใช่ไหมครับ นี่ครับดูทาร่าวิ่งสนใจอะไรที่ไหน <laughs> จะใส่อย่างเดียวเลยโอ้โห เกิน แต่ได้ผลนะครับนี่พอผมตายที่โอ้โหป้อมเปิมแตกยับเลย และตอนนี้หลายๆคนนี้น่าจะสังเกตในเกมแล้วนะครับว่ามีอะไรแปลกๆนะครับเกมนี้ไม่มี carry นะครับโอ้โหดังเข้าไปใหญ่ อ่ะในส่วนของพลังแฝงที่ใช้เนี่ยก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรูนเนี่ยก็ตามหน้าจอนี้เลยครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับ100แชร์แรกก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวตามไปขอบคุณถึงที่เลยครับ เกมนี้เราได้น้องญี่ปุ่นมา roam ให้นะครับบอกเลยว่า roam คนนี้ไม่ธรรมดาครับ เล่นดีมากเลย แล้วก็ในเกมนี้เนี่ยลอเลี้ยวนี่โฟกัสที่การแก้ดาวเลยครับหยิบลอเลี้ยวมาแก้ทาร่าแก้เทนครับแต่ลืมไปว่าทีมไม่มี carry โอ้โหยูเอยังแม่น แต่ว่าแหลมไปหน่อยครับ เรียบร้อย โอ้ยแล้วเทน <laughs> ดีนะกบดึงไปก่อน โอ้โหตรงนี้ครับโดนหน้าหลังครับฟิกก็ไม่รอดครับยอมเลยแล้วกัน
Is my flame fading?
โอ้ตรงนี้น่าเล่นถึงนี้ เอ้ยดาวเห็นได้พอครับเรียบร้อยเจอพลังกล้ามเนื้อ เปิดเกมมาไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่โชคดีที่ว่านาคอสนี่ไปตัดบัฟฟ้าได้ครับเยี่ยมเลย ทีมเรานี่ carry ไม่มีสักตัวครับทีมเขามี2เลย
Our Slayer Lane tower is under attack.
จากดาบเกมนี้เนี่ย เราต้องเอามังกรให้ได้นะครับถ้าเขาได้มังกรอันนี้บอกเลยว่าหายนะเพราะว่าเขาจะฟาร์มไวมาก เขาฟาร์มไวปุ๊บเนี่ยโอ้โห เกมน่าจะไหลยาวครับอันนี้ต้องระวัง ทีดินนี่มาลึกมากครับ
An enemy has been defeated.
มาครับมังกรเกิดแล้ว
You have defeated an enemy.
โอเคครับตรงนี้แก้คืนมาได้ครับสกอร์ไป 4-4 ครับแต่ว่าเราได้เปรียบเห็นได้ชัดครับตอนนี้ คุมมังกรได้ทีนี้เราฟาร์มไวกว่าเขาครับ อยู่ที่นาคอสแล้วว่าจะทำเอฟเฟกต์ต่อทีมได้แค่ไหนแล้ว ตอนนี้ผมก็ต่อให้ได้ระดับหนึ่งเฉยๆนะ เฮ้ยสวยครับผม ไปเตรียมตัวกลับเข้าเลนกลางครับ อย่าเพิ่งวามนะคิดไปชนนะครับ
Skills of a genius! Burn!
ตัวนี้วาร์ปเลยครับเลื่อนโลกันไปครับ เอนดอร์ซ้าย นาคอสนี่เขาจะเข้าไปเวท buff แดงนะเพราะว่าเอนดอร์นี่เขาเริ่ม buff แดงนะครับแต่เอนดอร์ฟาร์มไป
You think I'd be interested in something small like this? Let me see.
เฮ้ยทีมเขานี่เอาเรื่องนะเนี่ย นี่เห็นผม low ปุ๊บแกวิ่งเข้ามาฟ้านะ
Shut down! Turn to
ครับตรงนี้เฮ้ยได้อยู่
Defeated an enemy.
Retreat! Defend the Nexus!
An ally has been defeated.
มียาไว้นะ เฮ้ยโอ้โห เคนี่เหมือนโฟกัสผมแปลกๆเนี่ยอยู่ดีมาอีก
An enemy has been defeated.
ตรงนี้ไม่พ้นระยะครับ เขาเข้ามาใกล้เกินไปอ่ะ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
อายุเอมาเลยครับนาคอส buff เต็ม อุ้ยไล่สุดครับเรียบร้อย
Is under attack.
ทาร่าอีกตัว
Black magic will return!
ทาร่าเนี่ยเป็นทาร่า offlane นะครับ อ่ะในเกมนี้นะครับมีทั้งทาร่าทั้งเทนนะครับหลายคนน่าจะสงสัยนะครับว่าแล้วอย่างนี้จะขึ้นตัดเลือดตอนไหนนะครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าทีมเราไม่มี carry นะครับเพราะงั้นเนี่ยตัดเลือดขึ้นช้าหน่อยนะครับเราต้องทำตัว damage ทีมเขาเนี่ยให้ตายไปที่สุดนะครับ พวกเทนปล่อยไปก่อนตอนนี้ที่เราต้องสู้จริงๆเนี่ยคือสู้กับพวกเอนดอร์พวกเทลนะครับโรมตรงนี้ปล่อยให้เขาเป็นอมตะ god mode ไปก่อน เดี๋ยวขึ้นอาร์นี่เสร็จปุ๊บขึ้นมูฟฟิกต่อเลยนะครับเร่ง damage มาเลยผมต้องทำให้แนวหลังเขาเนี่ยจ่าย damage ไม่ได้นะครับ ส่วนแนวหน้าเนี่ยเรายังใช้ skill 2แล้วก็ยิงรัวๆได้อยู่นะครับ
It's an honor to be burned by my magic.
แต่เทนี่ซาจัดเลยนะ โอ้โหแล้วนี่จะวิ่งใส่ผมเดียวเลย เฮ้ยเรียบร้อยครับ
Has
Lane tower is under
defeated.
ทีถ้าเขาอึดกว่านี้นี่ผมอาจจะตายก็ได้นะ
attack.
Defeated an enemy.
พอผมโดน stun เนี่ย skill มันหยุดไงที่เหลือก็ยูเอ เข้าปิดครับเรียบร้อยเลย
Lorion gave me
Has been
อันนี้ยูเอตกใจครับไม่คิดว่าผมจะอ้อมมาครับเรียบร้อย ulti ไม่มีด้วย
Burn!
ขอเอนดอร์ครับยิงกบเฮ้ยยังได้อยู่ครับผม ตอนนี้นี่ดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับพอขาด carry ไปเนี่ยถ้าเข้าสู่กลางเกมปุ๊บเนี่ยทีมเราเล่นลำบากนะครับเพราะว่าเขาจะเริ่มอื่นมากพอนะ
Your team has destroyed a
การเงินทีมเขาก็ไม่แย่มากนะครับ
The Black Magic Genius!
มาครับตรงนี้
An enemy has been defeated.
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อาศัยความได้เปรียบจากเกมนำนะครับทำอะไรให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเล่นยื้อนี่บอกเลยว่าเป็นเรื่องแน่นอน
Want to taste? Look at me! The Black Magic Genius!
โอ้แล้วดูเอฟิกยัดเลย โอเคครับ ดูเอนี่ยืนระยะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซ่าไปหน่อยด้วย
Double kill.
ตอนนี้เกมเริ่มไล่ครับแต่ว่าตอนนี้ผมหมด skill ครับไล่ต่อไม่ได้
Team has destroyed a tower.
ตอนนี้ได้ Blue Stick แล้วครับ ulti ใส่ทิ้งเนี่ยโอ้ พวกตัวแนวหลังเขาเล่นยากครับผมจะโฟกัสยูเอเยอะหน่อย ถ้าเกมนี้ยูเอไม่เกิดทีมเราก็เล่นง่ายขึ้นครับ แต่กี้ผมก็มีถามออก stream นะครับว่าคนในทีมดาวเยอะสุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับนาคอนก็ตอบว่า 32นะครับ
The Black Magic Genius!
ทีมนี้ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ
It's an honor to be burned by my magic.
30 กว่าดาวครับ
Enemy has been defeated.
เราเรียวนี่รำยับเลยครับช่วงนี้ ก็ถือว่าหยิบมาแก้ draft ได้ดีครับแต่อีท่าไหนไม่รู้อะแต่ว่าการนี่ carry นี่ก็ต้องไปวัดกันว่ากลางเกมเนี่ยเราทำอะไรได้ไหมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขึ้นเจ้า กอมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นตัดเลือดเลย
You think I'd be interested in something small like this? Let me see.
เราเรียกตอนนี้นี่การเงินเท่ากับเอนดอร์นะครับเอนดอร์นี่เงินนำกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ด้วยความคันไม้คันมือครับอยากโดน 1-1 ครับ แต่อีกทีมไม่ 1-1 ด้วยครับยูเอมาเติมครับเรียบร้อยเลย เกมเริ่มไม่กินนิดหน่อยครับตอนนี้ ก็เดี๋ยว พยายามทำ
I'm just a child.
damage ให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ ครับ
Let's see what my flames have to say.
ถ้าเราทำ damage ได้เยอะเนี่ยเราก็จะคุมแบบง่ายขึ้นนะครับนาคอสจะเล่นง่ายขึ้นนะ เกมนี้ต้องพึ่งพานาคอสเยอะครับในการปิด damage เพราะว่าตัวต่อเยอะ โอ้โหและนี่กิ้งกบล่วงแล้ว
It's an honor to be burned by my magic. Look at me,
เฮ้ย
the Black Magic Genius!
ตอนนี้เลน off กับเลนบนนะครับทำเลนได้สูงมากครับทีมเขาไปอออยู่ช่วงเลนล่าง3คนนะ นาคอนนี่เข้าไปด่านนะครับน่าจะมีการเปิดไฟแล้วล่ะ โอ้แล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วเทครับถ่ายจังหวะทำไม่ดีจัด โอ้โหนาคอนล่วงเลย หมด ulti ปุ๊บโดนไถป้าครับ
The game is not over yet.
โอ้แล้วช็อตนี้ครับบอล
It's an honor to be burned by my
ไม่ออกโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห แปลกๆแล้วอย่างนี้ตอนนี้ผม slow ให้ดูครับบอลไม่ออกจริงครับ ผีเสื้อมาครับคิวหนึ่งโหลดอยู่นะ ผลักไปครับมีบอลนะ แต่บอลไม่ไปครับอะไรครับเนี่ยโอ้โหทางติด cooldown ด้วย บอลก็ไม่ออก cooldown ก็ติดอะไรก็ไม่รู้โอ้โห กำมัดเลย แล้วไฟเดียวพลิกเกมครับจากเงินเรานำ 5,000 ครับกลายเป็นเงินนำอยู่1,000ครับทีมเขาตีตื้อขึ้นมาเลย วาชาร่าครับใช้พลังกล้ามเนื้อ รอผมตัดเลือดกัน
Our middle lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้เริ่มมีปัญหาแนวหน้าเขาแล้วเนี่ย
Look at me, the Black Magic Genius!
อึดมากเลยเตรียมพลังกล้ามเนื้อ แนวหลังนี่เราใช้ติดคัดไม่ได้นะครับแต่ ว่าแนวหน้าตอนนี้มีปัญหามากเลยเพราะอึดมากเลย
Lorion gave me his strength. Can inherit his will is me. Turn to ash! <laughs>
Our base tower is under attack.
ตอนนี้ก็ไปช่วงเอาคืนทีมเขาแล้วเนี่ย เสียป้อมรัวๆเลยครับ
Our base tower is under attack.
กลาง เข้าอีก
Want to taste black magic's flames?
เคนอยู่ข้างบนนะ
Look at me!
ตอนนี้ก็ยัง ถือว่าการเงินใกล้เคียงกันนะครับ
The black magic genius!
Our Slayer Lane tower is under attack.
แต่น้องญี่ปุ่นพยายามเช็คมังกรให้ครับแต่ว่าไม่เห็นเลือดมังกรครับ
I am black magic's
ไกลมากเลย
Holy Dragon has been defeated.
โอ้ไม่ทันครับ โอ้ทีมเขามีทอยแล้ว
Feel the burning flame!
ตัดเลือดเรายังไม่มีเลยตอนนี้ คือต่อให้ตัดได้ก็ไม่มีคนจ่าย damage เพื่อปิดงานอยู่ดีครับนี่แหละปัญหา อันนี้เหมือนนะเขาจะรอเล่นนะครับตรงนี้ผมเซตให้หน่อยแล้วกัน โอ้ตรงนี้คลิปบนเข้าครับแล้วผมไม่ทันดูครับเรียบร้อย งานงอกของจริงแล้วครับนี่ <laughs> เห็นดอนี่เงินขึ้นไป 8,000 แล้วนะครับผมอยู่ที่ 6,000 อยู่เลยเนี่ย เลือกแล้วครับพี่ ตอนนี้การเงินทีมเรานี่ตามแล้วนะครับ
Our base tower is under attack.
นาคอนรวยนะนาคอนยัง 8,000 นะครับแต่ว่ายังจนกว่าเรนดอร์นะ เขาไปร่วมครับ เฮ้ยแล้วทางมุหลาดครับ
Our base tower is under attack.
ปิด UA ได้
An ally has been defeated. Black magic will return!
Nice assist.
นี่พอเผลอที่นี่เสียสองป้อมเลย
An ally has been defeated.
โอ้ยกินกบใจไว้
An enemy has been defeated. Skills of a genius!
ไปที่มึงครับ ฟิกเกอร์เรายังมีนะ
Burn!
โอ้แล้วมูลาดโอ้โหแย่แล้วอย่างงี้อ้าวแล้วอีลินครับอันตีไปล็อกกิ้งโกครับงี้เรียบร้อย
You have defeated an enemy. Black magic genius!
ไปครับต่อทาร่า ปิดตามครับ ไปครับเรียบร้อย มาได้แต่เลือดพอดีครับ <laughs> โอ้ย
It's an honor to be burned by my magic.
เกมตึงจัดเลย
I learned stuff from Feel the burning flame!
แต่ไฟนี้ต่อให้เราชนะไฟก็ จริงแต่ว่าเงินก็ยังตามอยู่ครับ
Think I'd be interested in something small like this?
ตามอยู่ประมาณ 1,800 นะ
Let me see.
อ่ะตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไปเติมนิดนึงครับ
I'm just a child.
คลิปเข้า กลางนะ
Let's see what my flames have to say.
โอ้และเทน ตรงนี้ถือว่าตีดีครับ คัดแนวหลังเขาได้ โอ้นิดเดียว ดูเอกเกือบแตกเลยเนี่ยโดนไป2ดอก ไม่มี carry ก็เล่นยากอยู่ดีเนี่ย
Want to taste black magic's flames?
ถ้าจะเล่น carry และชนะได้คือต้องมี Dark ไม่ก็ God คอยช่วยตีป้อมนะครับ หรือไม่ก็ฆ่าเขาให้ได้5ตัว
Beware.
อันนี้แหละยาก เอนดอร์เลือด low ไม่กล้าเข้าไป อ้าวเราเปิดแบบนี้ ทางสะดวกครับเรียบร้อยโอ้โห นี่ผมเล่นผมต้องระวังตัวมากเลยเนี่ยคือถ้าตายไม่คุ้มครับตายปุ๊บแนวหลังเขาเล่นง่ายไงเพราะว่า
Look at me!
มูหลายก็ไม่ใช่ว่าจะสับง่ายๆนะครับในเกมนี้มีเทนไง
I learned. Look at me! The black magic genius!
ยิงกบรวบครับ
Slayer has
ไปครับตาม
Power. Surging power.
นี่แต่ละไฟนี่ผมเสียเลือดเยอะมากนะ
Onslaught.
โหทาร่าใจเย็น โอ้โหก็เกินไปเอ้ยมีโซเฉย
An enemy has been defeated.
โอเค ครับได้อยู่
Dark Slayer has been summoned.
Your team has destroyed a tower.
จบไฟทีนึงนี่จะตายเอา
An enemy has been defeated.
เอ็นดอร์นี่เงินขึ้นหมื่นแล้วนะครับ การเงินที่เขา42,000นะ ส่วนทีมเรา45,000ครับกลับมาเป็นเกมนำอีกครั้งครับเงินนำอยู่ 3,000 แต่ชิ้นท้ายเราจะปิดด้วยมงกุฎนะครับ เล็ง damage ขึ้นมาเลยเอาให้แนวหลังเขา
Lorion gave me his strength.
ยืนลำบาก
The only one who can inherit his will is me.
ครับ ต้ม เดียวปุ๊บหนักคอยเข้าต่ออะไรเงี้ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยลินขวาครับ
Your team has destroyed a tower.
The Black Magic Genius!
โอ้ใส่เลย
An enemy has been defeated.
ทิ้งท้าย
Kindling for the flame.
ว้าวแล้วฝากด้วย แล้วกัน
Your team has destroyed a tower.
Ultimate is not ready.
เฮ้ยนาคอสตัดจากซ้ายมาเอายูเอหลังป้อมเหรอ
An enemy has been defeated.
ตึงจัด
Your team has destroyed a tower.
เกมนี้ถ้ามีโอกาสจบได้ต้องจบนะครับเพราะว่า
Genius!
เอาแค่3ทางมันจะรอด เพราะเราเสียไป2ทางไงมันไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ต้องจบให้ ได้
Think I'd be interested in something small like
Ultimate.
อุ้ยแล้วสวยด้วย
this? Let me see.
ทาร่าตัวเดียว
Look at me!
โอ้ทา ร่าอึดเกิน
The Black Magic Genius!
Nice assisting.
ไป
Look at me! The Black Magic Genius!
ชนะเฉย
Victory!
อ่ะเกมนี้ก็อยู่ในช่วง30กว่าดาวนะครับ น้องๆใน stream นี่ดึงแรงขึ้นมานะไอ้นี่นี่ ID ผมเพิ่งสลับมาใหม่ๆเลยของลูกเพจเลย <laughs> เกมนี้ก็ได้ MVP ไปนะครับแต่ว่าที่น่าตกใจครับสกอร์ 14.0 แต่ว่า
Just you?
เหนือกว่าแค่ 90% เองนะครับโอ้โหคนอื่นนี่เขาทำ
You dare to challenge me, the genius Black Mage?
สกอร์ไว้เท่าไหร่นะ โอ้โห เกมนี้ผมว่าผมเล่นดีมากนะได้แค่ 90% เองเหรอ อ่ะเกมนี้จบที่สกอร์ 12 ตาย 4 ครับผมทำ damage ไปทั้งหมด 36% ครับ อ่ะส่วนเซตไอเทมนะครับก็ถ้าอยากจะพังแนวหลังนะครับให้ติด Boomstick ขึ้นมาด้วยนะครับ damage จะเยอะขึ้นมากๆเลย แต่ว่าลำดับไอเทมจริงๆเนี่ย Boomstick จะไม่ถูกออกมาไวขนาดนี้นะครับเกมนี้เป็นกรณีพิเศษนะเพราะว่าเราไม่มี carry นะครับเราจะต้องทำให้แนวหลังเนี่ยเขาเล่นยากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับก็เลยออกเซตแบบนี้มานะซึ่ง Boomstick เนี่ยมักจะถูกหยิบใช้ในชิ้นสุดท้ายเลยนะครับก็ลำดับไอเทมก็จะเป็น Agony ตัดเลือดเจาะเกราะมงกุฎแล้วก็ Boomstick นะครับจะขึ้นเป็นแบบนี้แทนนะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.